สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ร้าน Omega กันนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ มาบุกถิ่นทั้งทีก็เลยต้องขอเรียนเชิญพี่เล็กมาด้วยนะครับพี่เล็กสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> นี่ก็เป็นถิ่นพี่เล็กเลย
ใช่ใช่วันนี้ที่นี่มันถิ่นผมเลย
ครับปกติเราจะไปเจอที่แบบ SSC Timepiece เนาะก็เป็นร้านพี่เล็กแต่ว่าวันนี้ขอเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง
อืม
ก็
ครับ
วันนี้เราจะพามาดู Omega ในช็อปนะครับ แต่ว่าวันนี้พี่เล็กมาก็เลยอยากจะชวนทำคอนเทนต์ที่แตกต่างออกไปหน่อยก็คือว่าเราจะไปเดินดูแต่ละรุ่น แล้วก็จะเลือกมา pick up ขึ้นมาว่าแต่ละโมเดลเนี่ยเราจะเลือกอันไหนกันบ้าง เพราะก็มีหลายอะไรเนาะทั้ง Speedmaster Seamaster DeVille มีต่างๆ
Constellation
Constellation ด้วยนะครับ ก็เป็นการไม่เสียเวลาครับเริ่มที่ตู้แรกเลยนะครับ
ครับครับ
เชิญพี่เล็กตรงนี้ได้เลยนะฮะ จริงๆเราก็แอบเลือกกันมาหน่อยแล้วแหละนะครับ
นั่นน่ะสิ
<laughs> ตู้แรกเป็น Speedmaster
ครับครับ ของผมเนี่ยผมจะเลือก Speedmaster Classic ก็คือตัว Professional เนี่ยนะฮะหน้าดำกับหน้าขาว
อืม ครับ อ่ะพี่เล็กชูได้เลย นี่สองตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็นตัวใหม่ด้วย
ใช่ฮะตัวสีขาวนี่เป็นตัวใหม่ ตัวสีดำนี่ก็ตัวคลาสสิกเนาะ
ครับ
ก็มีมานานละ
อืม
สาเหตุที่ผมเลือก Speedmaster Professional ตัวนี้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นตัวที่ขายดีที่สุดตลอดกาลของเขา
อ๋อ
แล้วก็ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้า กว่า หนึ่งเก้าหก กว่าเนี่ยหน้าตาเขาก็แบบนี้มาตลอด
นี่ผมขออนุญาตโชว์ให้
แต่ก็ยังขายได้เรื่อยๆ
ดูหน่อยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ คือทั้งสองรุ่นนี้เป็นรุ่นที่พี่เล็กเก็บ อยู่แล้วที่เป็น Speedmaster ที่เป็น Moonwatch ที่เป็น Professional ใช่ไหมครับ
จะผมจะมีเยอะสุด
อืม
ตัวนี้
ก็เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ เดี๋ยววันไหนพี่เล็กว่างจะขอไปบุกหน่อย
<laughs> ยินดียินดี
<laughs> ตอนนี้เลี้ยงลูกไม่รู้ว่างหรือเปล่านะ ก็จะเป็นสองตัวนี้
<laughs>
อันนี้เป็นตัวใหม่ด้วย
ใช่ครับ
ที่เพิ่งจะออกมา
ครับก็สองตัวนี้ ตัวดำเนี่ยมันเป็นตัวคลาสสิกมีมานานละตัวสีขาวนี่เพิ่งออกมาใหม่ นั้น พัดชอบตัวไหน
ผมอะตอนแรกนะ ผมเห็นสีขาว ผมออกมาผมตื่นเต้นมากแต่ว่าพอมาเทียบกันนะ
อืม
ผมก็ยังชอบความคลาสสิกที่เป็นสีดำอยู่ เพราะผมว่านาฬิกา Speedmaster สีดำเป็นนาฬิกาสีดำ แค่ไม่กี่รุ่นที่ผมว่ามัน มันเท่มากอะ อืม
แต่ เชื่อไหมฮะว่าผมจะบอกแพทว่าถ้าจะซื้อจริงๆซื้อตัวสีขาว
ทำไมครับ
ลองนึกภาพดูนะตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหกเก้า
อือฮึ
เขาขึ้นดวงจันทร์เป็นต้นมาเนี่ย
ครับ
ห้าสิบหกสิบปีที่ผ่านมาหน้าตาเป็นแบบนี้ตลอดคุณลองจินตนาการว่าในตลาดมันมีอยู่กี่เรือน
โอ้มีเยอะมาก แค่อยู่กับพี่เล็กก็มีเยอะแล้ว
ดังนั้นเนี่ยพอมันมีตัวสีขาวออกมาเนี่ยตัวสีขาวมันเลยกลายเป็น
ครับ
rare item
อ
และกืว่ามันจะไล่ทันเนี่ยแล้วตัวเก่าเขาก็ยังออกเรื่อยๆตัวใหม่กว่าจะไล่ทันผมว่าไม่มีทางไล่ทัน
ม
แล้วมันก็จะน้อยกว่า
แล้วสม แล้ว
ใส่แล้วไม่โชว์เหนือใคร
แล้วสมมุติถ้าเกิดอ่าแต่ของพี่เล็กก็มีสีขาวเป็นแบบ white gold นู่นนี่ไง
ใช่ใช่
มันก็คล้ายๆกันไหมพี่เล็ก แต่ถ้าเกิดอยากได้ feel white gold ที่พี่เล็กใส่นะครับ ก็มาซื้อตัวนี้ได้ <laughs> แซวว่าแซวว่า
<laughs> ใช่ถูกต้องก็หลายๆเพื่อนๆหลายๆคนก็พูดว่าโอ้พอหน้าขาวมามันมันเหมือนตัว white gold เลยนะ น่าน่าสนใจ
แต่ white gold ก็จะเป็นแบบสายมันจะด้านๆหน่อยใช่ไหมเพราะมันจะมีความด้านของ
ใช่ใช่ แล้วหน้าก็ไม่เหมือนกันหน้าเขาก็จะไม่ไม่ไม่ได้สว่างขนาดนี้
อืม อันนี้มันจะมีความวิบวิบวับวับนะครับมันจะแบบสวยหน่อยแบบมันเขาเรียกอะไรมันจะเงางามประมาณนั้นนะครับส่วนผมผมขออนุญาตเลือกเป็นสองตัวนี้เหมือนกันแล้วกันครับอันนี้มันเป็นเซรามิกป่ะครับ
ใช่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  อ่า เงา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  เซรามิกครับ
ใช่ไหม
ผมแอบเซอร์ไพรส์เพราะตัวนี้เนี่ยเขาจริงๆเขาเรียกว่า Dark Side of the Moon นะตัวนี้ตัว
คือตัวนี้
Dark Side ตัวนี้ตัว White Side แต่จริงๆ
ครับ
คอลเลกชันนี้เขาเรียก Dark Side of the Moon คือ แอบเซอร์ไพรส์เพราะว่าปกติเห็นพระชอบนาฬิกาเล็กๆแต่ตัวนี้มาเลือกซะใหญ่เลย
อ่าใช่ คือนี้มันสี่สิบสี่ป่ะครับ
ฮะสี่สิบสี่มิล
ใช่ไหมอ่าทำการบ้านมาเป็นไง <laughs> แต่แต่เอาจริงๆผมรู้สึกว่าถ้าเกิดเป็น Speedmaster มันเป็นแค่ไม่กี่รุ่นที่ผมรู้สึกว่าเราสามารถใส่ให้มันโอเวอร์กว่าได้
เหรอ
เพราะด้วยความที่ ตัว original เขามันก็ไซส์ไม่ได้เล็กไงพี่เล็กนึกออกไหมเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเออเป็นตัวเนี้ยมันมันยังโอเคอยู่นะครับขออนุญาตใส่หน่อยได้ไหมครับไม่เคยลองตัวนี้เลย
อืมอืม
ครับทีนี้ก็ ถอดปุ๊บแล้วก็ ผมว่านาฬิกาสีขาวล้วนๆเนี่ยมัน ไม่ได้มีเยอะ
ไม่เยอะครับ
ที่มันแบบอย่างเงี้ย
ตัว White Side of the Moon เนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้ว่าดูด้วยตาเปล่ามันสวยมากแต่พอใส่ขึ้นมาแล้วผมว่ามันจืดไปนิดนึง
อืมนี่ใช่ไหม
เป็นไหมฮะ
ผมว่าถ้าเกิดเป็นแบบเนี้ยสิ่งที่ผมเลือกสีขาวขึ้นมาเพราะอะไรรู้ไหมผมรู้สึกว่าเราใส่
อืม
พวกแต่งตัว street เนี่ย
อืม
กับนาฬิกาสีขาวเซรามิกแบบเนี้ยมันเท่มาก
อืม เหรอ
แต่พี่เล็กอาจจะใส่สูทอาจจะแบบไม่ค่อยชินกับอะไรแบบนี้แต่ว่าถ้าใครที่แต่งตัว
อืมอืม
street street หน่อยผมว่า เรือนนี้ โคตรเหมาะดีมากนะครับเนี่ยประมาณนี้อันนี้ก็สี่สิบสี่มิลประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดแต่งตัวให้มันมีเป็น
นะฮะ
oversize หน่อยนาฬิกาไซส์ใหญ่หน่อยยังพอไปด้วยกันได้นะครับ
ตอน Dark Side of the Moon เขาออกมาใหม่ๆเนี่ย แล้วก็ออกตัวนี้เป็นตัวที่สองเนี่ยตอนผมเห็นตอนแรกเนี่ยโอ้โหมันกรี๊ดมากอยากได้มาก
แล้ว
เพราะว่า มันสวยอ่ะมันสวยจนแบบแต่พอ ซื้อมาแล้วผมมีความรู้สึกว่ามันมันใส่ยากก็เลยไม่ค่อยได้ใส่
อืมแต่มีอยู่
มีอยู่
ครับผมให้ผมช่วยใส่ไหมครับ
<laughs> ได้เลย
<laughs> ครับผมอ่ะผ่านไปตู้แรกนะครับนี่ก็จะเป็นตัวของ Speedmaster
คือขอเสริมตรง Dark Side of the Moon
ได้ครับได้
สองตัวนี้มันเป็นเซรามิก
อืม
นั้นนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนคนไหนที่แบบว่าอยากจะใส่นาฬิกาแล้ว worry free เนี่ย ซื้อเซรามิกครับ
เพราะว่ามันจะกันรอยได้ดี
มันไม่เป็นรอยเลย
แต่ห้ามตก
ห้ามตกครับ แต่คนจะทำนาฬิกาตกแบบจนกระทั่งมันแตกนี่มันเรื่องใหญ่ฮะแปลว่าต้องซุ่มซ่ามมาก
ครับ คือถ้าเกิดเซรามิกปุ๊บมันก็จะกันรอยขีดข่วนได้ดีมากๆนะครับแต่ตกทีปุ๊บอ่ะไปทั้งชิ้นเลย
ใช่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  แหมแปลว่าทำการบ้านมาดีนะเนี่ย
ครับผมก็ติดตามช่อง SSC Timepiece นะครับทุกคน <laughs> โอเคตู้แรกผ่านไปนะครับ
ผ่านไปครับผ่านไป
ตู้ที่สองไปตู้ไหนดีครับ
เราก็ไป Constellation เลยแล้วกันฮะเดินตามนั้นไปเลย
โอเค โอเคประมาณนี้ เราก็มีการเลือกมาแล้วประมาณหนึ่งอันนี้เริ่มเป็นตัวตนของผมและพี่เล็กชัดเจนขึ้นละ
เลือกไว้ก่อนล่วงหน้า อืม อ่า
Constellation มันเป็นยังไงครับพี่เล็ก
Constellation เนี่ยจริงๆแล้ว ผมเริ่มต้นสะสม Omega โดยการชื่นชอบ Constellation แบบจริงๆจังๆใช่หอดูดาว
คือหอดูดาว ใช่ไหม
นั้นพอ เขาออกมาเนี่ย รุ่น กลางเก่ากลางใหม่ที่แพทเลือกเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าหน้าตามัน
อืม
มันมันฉีกไปแต่พอเขามาออกตัวตัวตัวเนี้ยนะ ตัวเป็นเขาเรียกว่า Globemaster เนี่ยมันมันจะดูแบบ
ครับ
เหมือนกับเหมือนกับหอดูดาวในอดีต
คือ Globemaster เป็นรุ่นที่ผมชอบมากนะ
อืม
แล้วคนไทยอ่ะไม่ค่อยมีคนใส่
ใช่ไม่ค่อยมีคนใส่เลย
แล้วก็ ไม่ค่อยมีคนขาย
ไม่ค่อยมีคนขาย
ผมหมายถึงว่าในตลาดมือสองอ่ะน้อยมากเวลามาปุ๊บก็คือไปด้วยเร็วมาก
ใช่ใช่
คือผมได้ดูช่องของฝรั่งช่องหนึ่งคือช่องของที่ว่าเท็ดดี้
อืม
เขาเลือก Globemaster เป็นแบบนาฬิกาสำหรับปีนั้นเลยถ้าผมจำไม่ผิดสักปีสองปีที่ผ่านมาแต่เป็นหน้าน้ำเงิน
อืม ครับ
นะครับก็เป็นหนึ่งรุ่นที่ผมว่าใส่สวยมากแล้วมันไม่ได้ใหญ่จนเกินไป
วันนี้ที่ผมเลือกตัวนี้นี่เพราะว่าสีนี้ผมยังไม่ได้ซื้อ
อ๋อพี่เล็กมีสีไหนแล้วบ้างครับ
<laughs> สีน้ำเงินผมมีแล้วสีแดงผมมีแล้วครับ
สีน้ำเงินสวยนะ เออนะครับอ่ะก็เราก็เลยเลือกกันมาเป็นสองรุ่นนี้นะครับรุ่นแรกที่ผมหยิบมาก็จะเป็นไซส์ที่มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับนี่เป็น Constellation นะครับไซส์เนี้ยจริงๆผมว่าผู้ชายผู้หญิงใส่ได้หมดเลย
อืมอืม
นะครับนี่ประมาณกี่มิลครับพี่เล็ก
ผมว่าน่าจะสามสิบแปดมิลนะ
ถึงเหรอ
ไม่ถึงสามสิบหกหรอ
ผมว่าไม่น่าถึงแบบเพราะว่ามันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ
นี่มันน่าจะเป็น boy size แล้วนะสามสิบหกมิลมั้ง
อืม นี่ประมาณสามสิบสี่
สามสี่เลยเหรอโอ้โห
อ๋อ ใส่ได้ใครที่ชอบแต่งตัวแบบกับสูทหรือว่าแต่งตัวเป็น sartorial เนี่ยผมว่าไซส์สามสิบสี่เป็นไซส์ที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์มาก
นี่มันมันเลยกลายเป็นว่าที่ผมเซอร์ไพรส์เมื่อกี้ไงฮะ ตอนนี้คุณก็เลือกสักสามสิบสี่เลยตัวเมื่อกี้คุณเลือกสี่สิบสี่มิลไง
อ้าวเราอาจจะต้องมีนาฬิกาหลายแบบในในตู้คือคือผมพูดในช่องไหนแล้วผมชอบนาฬิกาเล็กแต่ว่านาฬิกาใหญ่ผมก็มีนะแบบนี้เห็นไหมสามสิบสี่ใส่มามันก็ไม่ได้ใหญ่ไปเล็ก
อ๋อ อืมไม่ได้เล็กอืมอืมอืมคุณใส่แล้วดูไม่เล็กครับ
เอ้ยมันก็ไม่ได้เล็ก เล็ก พี่เล็กบอกเล็กแน่เลยในใจ
ไม่ไม่ไม่ดูแล้วโอเคนะ
<laughs> แล้วแล้ว เนี่ยครับก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับซึ่ง Constellation ที่ผมเลือกเรือนนี้มาเพราะว่า มันทำให้ผมนึกถึงนาฬิกาที่คุณแม่ใส่มาก่อนคุณแม่ก็ใส่เรือนนี้แต่ว่าเป็นเรือนแบบเป็น
อืม
two-tone นะถ้าผมจำไม่ผิดแล้วก็เรือน
ใช่ทูโทนแล้วมันจะเล็กกว่านี้ครับใช่ครับ
เล็กๆเลย นะครับผมก็จะเลยจะจำนาฬิกาที่คุณแม่ใส่
อืม
เป็นเรือนนี้เป็นรุ่นที่เขาใส่ติดข้อประจำ
อืม
นะครับก็เลยเลือกเรือนนี้มา
แต่แต่ของผมตัวนี้เนี่ยผมก็โฆษณาบ้างตัวนี้มันเหมือนหอดูดาวเลย
ชอบการขิงกันมากเลย
มันหอดูดาวนะไซส์มันอาจจะใหญ่ไปสักนิดหนึ่งนะสี่สิบเอ็ดมิลแต่ว่ามันมันดูแล้วมันมันมันสวยอ่ะ
อืม
มัน clean มันสวย แล้วก็คลาสสิก
หอดูดาวมันต้องเป็นยังไงถึงเรียกว่าหอดูดาวครับ
คือในอดีตทำไมเขาถึงเรียกหอดูดาวเพราะว่าด้านหลังครับ
อืม
ฝาหลังสมัยก่อนเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับมีมีหอดูดาวเป็นเป็นรูปหอดูดาวอยู่ข้างหลังแต่ทุกวันนี้เนี่ยเขา
อืม ไม่จะเห็นหรือเปล่า
เขา ตัวไหนที่เป็นหลังทึบก็ยังมีอยู่นะฮะแต่หลังหลังหลังเปลือยมันจะไม่มีแล้ว
อืม นี่เป็นหลังเปลือยนะครับ ครับผม
อืม
ซึ่งตัวนี้
ก็ สามสิบเก้า มิล
ครับผม
เพียงแต่ว่า มันดูคลาสสิกมากอะสวยมากสีขาวเนาะนวลนวล
แล้วก็ยังไม่มีด้วยประเด็น
ยังไม่มี
ครับผมลองใส่ทุกคนดู
ชักหวั่นไหว
<laughs> เพราะว่ามัน
ชักหวั่นไหว
มันดีนะเอาจริงๆ
อืม
พอเป็นสามสิบเก้าอ่ะผมว่ามันเป็นไซส์ที่โอเค พอมันไม่ถึงสี่สิบเนี่ยผมยังแบบค่อนข้างจะ happy กับมันมากนะครับก็จะมาเป็นประมาณนี้นะครับ
อืม
คือถามว่ามันเล็กมันบางไหมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะได้นาฬิกาที่เป็น everyday watch อย่างเงี้ยผมว่าเรือนนี้มันตอบโจทย์มากด้วยความที่เป็นสายเหล็กมันใส่ได้ทุกวันอยู่แล้วแล้วมันก็มีความวิบวิบวับวับ
ใช่
ทำให้คุณจะใส่กับสูทก็ได้หรือว่าจะใส่กับพวกที่เป็นสปอร์ตแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ
คือสำหรับตัวผมเองต้องบอกเลยว่า Constellation สมัยใหม่เนี่ยผมไม่ได้ตาม
อืม
เนื่องจากว่า Omega แต่ละปีเนี่ยแต่ละ Collection เขาออกหลายตัวมากตามทุกตัวมันไม่ไหว เราก็เลยเลือกตามด้วยผมจะตามเป็นหลักก็คือ Speedmaster รองลงมาคือ Seamaster แล้วรองลงมาเป็น DeVille
อืม
Constellation นี่คือตัวไหนทนไม่ไหวจริงๆถึงจะซื้อ
เช่นตัวนี้สีน้ำเงิน
ผมซื้อตัวที่ผมชอบที่สุดคือตัวสีแดง
อื
หน้าแดงสวยมาก
มเดี๋ยวผมหาภาพแปะให้ดูแล้วกันนะครับอ่ะตัวนี้ราคาก็อยู่ประมาณ สองแสนเก้าหมื่น นะครับส่วนอันนี้ไซส์สามสิบสี่ก็ สองแสนหกหมื่น แอบผมเลือกของที่ราคาย่อมเยาวกว่านะครับ <laughs> ประหยัดกระเป๋ากว่านะครับ
นะ
แต่จริงๆเขาก็มีไซส์ของผู้หญิงหลากหลายรุ่น
ใช่ใช่ใช่
นะครับให้ทุกคนมาลองดูกันได้นะครับอ่ะผ่านไปสองตู้แล้วครับ
ครับ
เมื่อกี้พี่เล็กพูดถึง Seamaster ที่พี่เล็กชอบเราไป Seamaster กันดีกว่า
ครับแทบจะทุกครั้งที่มาช้อปปิ้งเนี่ยเหมือนกับมาตรวจกิจการ
ครับผม <laughs> พี่ๆน้องๆพนักงานก็จะแบบอ่าพี่เล็กวันนี้พี่เล็กจะ
มาอีกแล้ว
อันไหนดีคะอะไร <laughs> ครับทำไมถึงชอบ
ซื้ออะไรไหมไม่ซื้อ อะไรอย่างนี้
Seamaster ครับพี่เล็ก
Seamaster เป็น Omega ตัวแรกที่ผมซื้อ
อืม
แต่ไม่ใช่ตัวแรกที่สะสมนะเป็นตัวแรกที่ผมซื้อเพราะตอนแรกซื้อ Seamaster เพราะว่า Seamaster ตัวโบราณเนี่ยมันก็คลาสสิกคล้ายๆหอดูดาวนั่นแหละ
อืม
มันสวยมากนะ สมัยก่อนหลงไหล
คือถ้าเกิดใครที่ตามแบบเจมส์บอนด์เขาก็จะใส่ Seamaster
ใช่ครับหลังๆมามันเป็นยุคหลังแล้วครับสมัยก่อนตอนผมเก็บแรกๆผมเก็บแต่วินเทจ
ประมาณนั้น อืม
วินเทจมันก็จะสามเข็มหน้าตาจริงๆหอดูดาวกับ Seamaster หน้าตามันเหมือนกันเลย
Seamaster ผมไปดูตัววินเทจเนี่ยมันเหมือนเป็นนาฬิกา dress watch เลย
dress dress มากๆเลย
แบบใส่สายหนังเรือนเล็กๆสามสิบสี่มิล
ใช่ใช่
บางๆ
ใช่ใช่
แล้วทำไมมันถึงกลายมาเป็น ไซส์ที่มันขยับขึ้นมาแล้วก็เป็นสายเหล็กแบบนี้ครับพี่เล็ก
คือคำว่า Seamaster เนี่ยต้องต้องเข้าใจก่อนว่าเขาพยายามจะบอกว่ามันเป็นนาฬิกา กันน้ำได้ในตอนแรกๆแล้วตอนหลังๆเนี่ยเขาก็พยายามจะบอกว่า
อือฮึ อืม
Seamaster มันก็คือ everyday watch ที่แบบบึกบึนหน่อยสปอร์ตสมบุกสมบันหน่อยอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าพยายามจะออกไปทางแนวสปอร์ต
คือพอผมไปนั่งดูรุ่นเก่าๆเนาะของ Omega บางทีผมอยากจะหาวินเทจมาใส่อะไรเงี้ยครับผมว่าอุ้ยนี่คือ Seamaster เหรอ
คือถ้าสมัยก่อนคุณดูไม่ว่าจะเป็น Constellation ไม่ว่าจะเป็น Seamaster ไม่ว่าจะเป็น DeVille หลักการแล้วหน้าตามันเหมือนกันเลย
อืมแต่ต่างที่ฟังก์ชัน
ใช่
นิดหน่อย
ฟังก์ชันก็ไม่ต่างสามเข็มเหมือนกัน
อ๋อเหรอครับ
จะมีตัวต่างฉีกไปเลยคือ Speedmaster นอกนั้นคือมองไปอาจจะเห็น Seamaster DeVille สองโลโก้ด้วย
แล้วทำไมเขาต้องทำแยกกันนะ
คือตอนหลังๆผมเชื่อว่าเนื่องจากว่าเขาพยายามจะเพิ่มคอลเลกชันเข้าไป ก็พยายามจะตีตีโจทย์ว่าอันนี้ไปทางนี้ อันนี้ไปทางนี้เขาก็เลยมีการแยกกันอย่างชัดเจน
อืม
อย่างพอมาหลังๆเนี่ย Seamaster กับ DeVille เนี่ยจะแยกกันค่อนข้างชัดนะ ผมใช้คำว่าค่อนข้างชัดนะ เพราะมีบางตัวมันก็ยังแบบนิดนึงนิดนึง
ก้ำกึ่งเหรอครับอืม
ก็อย่างอย่างตัวที่พัดเลือกมาเป็นต้น นี่มันจะออก
<laughs> มีความ dress dress หน่อยนะ
มีความเดรสมาก เพียงแต่ว่าเคสมันจะหนาหน่อย มันจะบึกบึนกว่านิดนึง
คือตอนนี้ถ้าเกิดเป็น de Ville ก็จะแบบ dress มากเลย
อืมอืม
ส่วน Seamaster จะแบบนาฬิกาดำน้ำกันน้ำได้เยอะๆอะไรแบบนั้น
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลือกเลือกกันมาสองเรือน ผมขอก่อนแล้วกัน
เชิญ
เป็นรุ่นที่เพิ่งออกมาได้ไม่กี่ปี
อืมอืม
นะครับ ปกติเราเห็น aqua terra ผมเคยลองแล้ว มันมันใหญ่มัน สี่สิบเอ็ด
อืม
แต่นี้เขาออก สามสิบแปด มาเป็นรุ่นเฉดนะครับ แล้วก็จะมีหลายสีด้วย
อืม
ซึ่งพอออกมาหลายสีปุ๊บผมว่ามันมีตัวเลือกให้ให้เล่นเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ที่มีอยู่ในตู้เขามีอยู่สักสี่ห้าสีด้วยกัน ผมขอเลือกสีสีที่มันดูแบบแป้นๆหน่อยแล้วกัน เพราะเมื่อกี้เลือกสีขาวไปเยอะละ ก็มาเป็นสีแดงแล้วกัน อีกสีนึงที่ผมชอบมากก็จะเป็นสีน้ำเงิน
ครับ อืมอืม
นะครับ แล้วก็มีสีเขียว มีสีเงินอะไรแบบนี้นะครับ ก็เป็นนาฬิกาที่ผมว่าด้วยฟังก์ชันเขาเป็น Seamaster aqua terra แบบนี้นะครับ ทำให้มันกันน้ำได้ดี กันนู่นกันนี่ได้ดี แต่มันจะมีความเป็น dressy ด้วยความที่สาย ทุกคนลองดูสายนะ สายจริงๆ ถ้าเกิดเอาสติกเกอร์ออกเนี่ย มันจะแบบ มันจะเงาวิบวิบวับเลย แล้วก็
ใช่ใช่
ด้วยตัวนี้ที่พี่เล็กบอกว่ามันหนาขึ้นมา แต่มันก็ยังไม่หนานะ
อืม
สำหรับผมไซส์ประมาณนี้ใส่กับสูทได้
ครับ
ไม่รู้สึกผิด
ใช่ใช่มันก็สวย
คือผมเป็นคนชอบแต่งตัว เพราะฉะนั้นบางทีถ้าเกิดเราเห็นบางคนใส่นาฬิกาหนามากกับสูทแล้วก็จะแบบพี่บางลงหน่อยไหมมันน่าจะเข้ากว่าอะไรอันนี้ไม่ได้ว่าพี่เล็กนะ
อ่า ว่าตรงๆเลยแหละ
แซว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 แต่ว่าผมว่าประมาณนี้มันมันใส่กับสูทได้ได้ดี
อืม ครับ
นะครับ ก็เลยคิดว่าใส่กับแขนสั้นเสื้อยืดก็ได้ หรือจะใส่กับพวกสูทแบบนี้มันก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์มากผมลองใส่ให้ดูแล้วกันประมาณนี้ แล้วราคาโอเคนะอันนี้สองแสนกลางๆ
ครับ
สองแสนสี่นะครับคุณได้
อืม
Omega ที่ผมว่าดูดีมาก
ดูดีแล้วก็ใส่ได้ทุกวัน
อืม
ใส่ไปเที่ยวก็ได้ใส่ทำงานก็ได้
แล้วด้วยความที่เขามีหลายสีก็ลองเลือกดูแล้วกันว่าสีไหนเนี่ยเหมาะกับคุณมากที่สุดแล้วเคสสามสิบแปดมิลเพราะปกติแล้วมันจะมันสี่สิบเอ็ดถ้าผมจะไม่ผิด
ใช่ใช่ รุ่นนี้ผมติดใจอยู่แค่ข้อเดียว
ว่า
เขาทำ de Ville ของเอ่อเขาทำ aqua terra
ครับ
ของผู้ชายออกมาแล้วก็ทำของผู้หญิงออกมาแล้วก็มีสีสีเหมือนกันแต่ดันไม่ทำสีเดียวกัน
อือฮึ อ่าใช่ อ๋อเหรอ
ดังนั้นคู่กันไม่ได้
อ่า
อ่าตอนนี้ผมบ่นกับ
นี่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 
คนที่นี่ไปหลายรอบแล้วจะซื้อใส่คู่กับภรรยาเฮ้ยซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้ผมไม่เอา
<laughs> งั้นพี่ใส่ซื้อคู่กับผมก็ได้
เอา
<laughs> ไม่เอา
สั่งงั้นเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีข่าวใหม่นะเว้ย
อ๋อเหรอ คือนี้จะเป็นสามสิบแปดของผู้หญิงจะเป็นสามสิบสี่ซึ่งของผู้หญิงตัวเดทข้างล่างมันจะเป็นกลมๆ
ใช่ใช่โอ้คนนี้ทำการบ้านเยอะกว่าผมเยอะเลยอ่ะ
ผม ไม่ผมมาแอบเดินผมแอบเดินเข้าช็อปบ่อยนะครับ
แย่แล้ว <laughs> แย่แล้ว
เนี่ยนะครับแต่ว่าผมเลือกตัวนี้ดีกว่าผมว่าผมชอบ
อืม
window แบบนี้มากกว่านะครับของไม่เรียกแล้วครับเป็นยังไง
ส่วนผมผมเลือกตัวนี้ฮะสาเหตุที่ต้องเลือกตัวนี้เพราะว่า
แพง
ไม่ใช่อะผมป้ายยา ช่อง YouTube ผมว่าเยอะมากตัวนี้ ถ้าผมไม่เลือกตัวนี้เนี่ย
เลือกโชว์ตัวนี้มา
ผมว่าเดี๋ยวเพื่อนๆจะด่าผมเอา
บอกว่าอ้าวไหนบอกชอบไม่ใช่หรอทำไมไม่เลือกล่ะ
ใช่ ผมผมพูดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด มั้ง
ครับ
ว่านี่เป็นนาฬิกา Omega ที่สวยที่สุดในยุคปัจจุบัน
อืม
ที่สร้างมานะฮะ
อันนี้ที่พี่เล็กเอามาโชว์ในช่องผมด้วยปะ
อืม
ตัวนี้ปะ World Timer
World Timer
ใช่ใช่ใช่
มีหรือเปล่าผมจำไม่ได้
มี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 อะไรเป็นแพลตินัมมั้ง
ใช่ใช่ตัวนั้นแพลตินัมคือคือผมต้องบอกอย่างนี้ว่า
ใช่ไหม
ตัวเนี้ยเขาออกตัวแพลตินัมก่อน
ครับ
เป็นตัว limited
สีเงินเงินมันจะออกเงินเงินหน่อย
มันคือก็คือขาวๆเลยแหละแต่ว่าหน้าปัดเขาจะเป็นหน้าปัดลงยา
อ่านั่นแหละ
คือมันสวยมาก
อืม
แต่ณตอนนั้นเนี่ย ผมยังไม่ชินกับราคาเจ็ดหลัก
อืม
ผมก็เลยไม่ได้ซื้อ ผ่านไปหลายปีคือ World Timer พอมันออกมาตัวตัวเหล็กเนี่ยมันสวยมาก พอออกมาเป็นตัวทองเนี่ยโอ้โหผมกรี๊ดเลย
อันนี้เป็น rose gold ด้วยนะ
ใช่ฮะผมก็เลยไปไล่ไปหา <laughs> ก็ได้ตัวแพลตินัมกลับมากลับมาใส่ด้วย มันก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยผมจะมีครบทุกวัสดุ ก็เพราะมันสวยมาก ก็เลยจะต้อง เนาะเอาให้ครบ
อันนี้ดีนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับคือมันเป็นนาฬิกาที่เอาจริง พอเป็นทองมันก็มีน้ำหนักนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วพอเป็นนาฬิกาที่มันมีน้ำหนักปุ๊บเนี่ยมันรู้สึกแพง
แน่นอน
<laughs> ใส่ปุ๊บแพงเลย <laughs> ราคาป้ายก็แพงเหมือนกันนะครับ
<laughs> แพงจริง
ล้านเจ็ดล้านเจ็ดนะครับ
อืม
นี่มันก็ประมาณนี้นะครับ นี่ แต่เรือนนี้สำหรับพี่เล็กมันคงไม่ใหญ่มากหรอกเพราะพี่เล็กมีนาฬิกาที่มันไซส์ห้าสิบก็มี
คือจริงๆ เนื่องจากตัวนี้เนี่ย ข้อเขาแนบเนี่ยอย่างเงี้ยพอมันแนบปุ๊บเนี่ยมันดูไม่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มาก
อ่าใช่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  ไม่กลาง ผมว่านาฬิการุ่นใหม่ๆมันดีนะเพราะว่าเขาค่อนข้างจะฟัง ลูกค้ามากขึ้น
ยกเว้น
ไม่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  ยกเว้นสีของเฉดนะครับที่ไม่ออกมานะครับ
แหมไม่ยอมตีใครเลยนะ ผมได้ไม่ได้ ต้องแกะต้องแขวกนิดนึง
แล้วแล้วอ่ะประมาณนี้นะครับลักทุลักมันก็จะไม่กลางมาก
คือตัวนี้สวยมากอืม
อืม
โดยเฉพาะเนี่ยตัว rose gold เนี่ยสวยจริงๆ
นะฮะก็ฟังก์ชันมันเป็นยังไงบ้างครับพี่เล็ก
ฟังก์ชันจริงๆมันคล้ายๆ จี เอ็ม ที
อืม
นะครับ แล้วก็ ผมมีคลิปอธิบายวิธีการใช้อยู่นะถ้านั่นก็ตามไปดู เอส เอส ซี นะ <laughs> ถึงข้ามช่อง
SSC Timepiece นะครับครับผมได้
<laughs> ก็ตัวนี้มันก็ดูเวลาได้ สอง สาม จริงๆได้ สาม time zone ถ้า set up เป็นนะครับ
เคยใช้ไหมครับ
ไม่เคย <laughs> เพราะว่าผมเวลาไปต่างประเทศจะใส่นาฬิกาที่มัน ธรรมดาที่สุด
อ๋อ
ไม่ดึงสายตาใคร
ครับผมเดี๋ยวจะโดนปล้นเอานะครับ
ประมาณนั้น
ตอนนี้นะครับโอเคไปจบที่ตู้นี้นะครับตู้นี้ก็จะเป็น
ประมาณ De Ville De Ville
De Ville เป็นนาฬิกาเดรสใช่ไหมครับพี่เล็ก
Dress ครับ Dress จ๋าๆเลย
นี่ก็ เขาจะมีทั้งสายเหล็กแล้วก็เป็นสายหนังด้วยนะครับแต่วันนี้เราเลือกมาเป็นสายหนังกัน
อืม เราเลือกสายหนังตัวทองทั้งคู่เลย
เออเราเป็นคนแบบ รสนิยมสูง
คือคือตอนนี้เนี่ยไหนๆก็ให้เลือกแบบไม่ต้องเสียตังค์ <laughs> เลือกตัวแรกไปก่อน
ใช่ใช่ พี่เล็กเลือกตัวไหนมาครับ
ผมเลือกตัวนี้ฮะ ตัวนี้นี่เป็นเป็น tourbillon
ครับ
นะเป็น tourbillon ที่ Central Tourbillon ก็พูดง่ายก็คือ tourbillon จะอยู่ตรงกลาง
อือฮึ
ซึ่งไม่ค่อยมีใครทำในอดีตผมไม่เคยเห็นใครทำเลยแต่หลังๆมีหลายยี่ห้อเริ่มทำละ
ครับผม
นะ Central Tourbillon เสน่ห์ของมันก็คือมันอยู่ตรงกลางเนาะ
อืมอ่ะขอ
พอมันอยู่ตรงกลางเนี่ย เข็มก็จะไว้ไหนอะ
เออใช่แล้วเข็มมันอยู่ไหนอะ
เขาจะใช้เป็น crystal disc นะ
แล้วมันดูเวลายังไงไปเลยกันเนี้ย
มันก็ดูเวลาทั่วไปครับ
อันไหนคือเข็มอ่ะ
ก็เนี่ย
อ๋อตรงนี้คือเข็มเหรอครับ
ครับ
อ๋อ โอเค จะต้อง เข้าใจมันก่อนนิดนึง
เอ๊ะเดี๋ยวนี้มันใช้คริสตัลหรือเปล่าหรือมันเดี๋ยวนี้ใช้เข็มธรรมดาเหมือนเข็มธรรมดาแล้วนะรุ่นใหม่ผมตามไม่ทันเลย
อ๋อถ้าเป็นเมื่อก่อน ถ้าเป็นเมื่อก่อนเป็นคริสตัล
ใช่ฮะ gen หนึ่งของเขาเนี่ยเขาจะวาดรูปเข็มไว้บนคริสตัล คริสตัลมันจะหมุน นะ นี่เป็นเข็มละเมื่อกี้มาดูแล้วเป็นเข็มโอ้ยเสียฟอร์มมากเลยไม่ได้ตามนานแล้ว
<laughs> งั้นก็ต้องมีสักเรือนนะครับ
สาเหตุที่ไม่ตามเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะมันแพง
เท่าไหร่ครับตัวนี้ผมขออนุญาตอันนี้
<laughs> รู้ยังทำไมผมต้องนึกตัวนี้
วางไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ
นะ
เลขสวยด้วยนะครับ
เลขสวย
ผมเปิดให้ดูนะครับเลขคือเจ็ดสามสามสามศูนย์ศูนย์ศูนย์
นะ
ก็เจ็ดหลักเจ็ดล้านสาม
อืมผมผม
ผมทำงานทั้งปียังไม่ได้เลย
ผมมีเจนหนึ่ง
ครับ
นะเจนหนึ่งตอนแรกๆมันออกมาล้านกว่าบาท ตอนนั้นเรายังไม่ทะลุล้านแล้วเราก็แบบอยากได้อ่ะ แต่ซื้อไม่ได้จริงๆราคาตั้งก็สองล้านกว่านะแต่
อืม
ณตอนนั้นมันยังมีส่วนลดอยู่ แล้วก็รอไปเจนสองมันออกมามันออกมาสองล้านปลายๆ
โหขึ้นไปอีก
อืม แล้วเราก็รีรอ มันก็ทะลุไปสามล้านสี่ล้าน แล้วก็ออกมาเจนสามเจนสี่โอ้มันก็ไปเรื่อย
จากสองล้านตอนนี้เจ็ดล้านแล้วทุกคนครับ ก็อันไหนๆวันนี้เราเราถือ วิสาสะในการมารีวิวแล้วก็ขอลองนาฬิกาเรือนละเจ็ดล้านหน่อยแล้วกัน
การมารีวิวจุดดีก็คือคุณเล่นนาฬิกาเขาไม่มีใครเขาว่าคุณ
ครับเพราะเขาว่าไม่ได้ครับเพราะว่าอยู่ในกล้องอยู่เขาไม่ตะโกนเสียงเข้ามานะครับ <laughs> นี่มองคอแล้วนะแซวแซวแซว
ว่าได้เดี๋ยวเราตัดคลิปออก
ครับผมนี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอุ้ยแต่สายมันเรียวมากนะพี่เล็ก
อย่าตกนะ
นี่ผมจับแน่นมากเลยเห็นไหม
หนึ่งปี <laughs> จำไว้หนึ่งปี
ยังไม่ได้เลยนะครับเนี่ยก็ไซส์ผมว่ามันสักสี่สิบนิดๆประมาณนั้นนะครับ
อืม
ก็แต่สายเขาให้มาค่อนข้างจะโอเคนะผมว่าสายมัน ไม่ได้หนาพอนาฬิกาที่สายมันไม่หนาปุ๊บเนี่ยมันใส่แล้วมันค่อนข้างจะดูเพรียวขึ้นมันช่วยให้ silhouette ของนาฬิกาเนี่ยมันดูเพรียวขึ้นเฮ้ยข้างหลังสวยมากครับพี่เล็ก
ก็ครับ
จะมันจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะเพราะมีสติกเกอร์แปะอยู่พี่เล็กซื้อผมจะได้แกะได้
คือ ถ้าซื้อซื้อนานแล้ว
ครับผม
เพื่อนๆช่องของน้องพัดเนี่ยนะฮะสังเกตนะฮะวันนี้ผมแทบจะไม่จับนาฬิกาเลยนะให้เขาจับหมด
ทำไมครับ
มันตกขึ้นมาผมจะได้ไม่ต้องจ่าย
ไม่น่าล่ะทำไมถึงยืนเงียบๆวันนี้นะครับอ่ะส่วนรุ่นที่ผมเลือกนะครับก็จะเป็นออกแนว dress dress หน่อยนะครับอันนี้นะครับหัวไซส์ประมาณสักสี่สิบประมาณนั้นนะครับไม่ได้ใหญ่มาก
สองเข็มครึ่ง
อืมคือถ้าเกิดเป็นนาฬิกาสำหรับผมนะถ้าเกิดเป็นนาฬิกา dress เนี่ยผมจะพยายามทำให้มันมินิมอลที่สุด
อืม
ไม่ต้องมีเข็มเยอะถ้าเกิดอาจจะเป็นสองเข็มก็ได้
อืมอืม
หรือเป็นสองเข็มครึ่งเนี่ยก็ยังได้อยู่ถ้าเกิดผมใส่พวกสูทอะไรเงี้ยผมจะไม่พยายามเอาพวกที่มันมีฟังก์ชันเยอะๆนะครับผมว่ามันดูเรียบแล้วก็ดูกลืนไปกับชุดของเราดีมากๆ
สำหรับผมเนี่ยสองเข็มผมรับไม่ค่อยได้
เพราะว่า
เพราะเหมือนนาฬิกามันตาย
อ๋อ
อย่างน้อยๆสองเข็มครึ่งมันยังเห็นมันขยับบ้าง
แต่ถ้าเกิดจะซื้อนาฬิกาควอตซ์นะครับก็ซื้อสองเข็มก็ได้ครับ
ใช่
เขาจะได้รู้ว่าไม่ได้เป็นควอตซ์
ถ้าสองเข็ม ใช่ประมาณนั้น
นะครับซึ่งอันนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าแสน นะครับที่ผมเลือกอันนี้มาเพราะว่าผมคิดว่าผมอยากได้นาฬิกาที่เป็นหน้าน้ำเงินที่เป็นเดรสเพราะผมยังไม่มีนะครับแล้วก็รู้สึกว่าพอมันเป็นสีน้ำเงินแล้วมันอยู่กับ rose gold เนี่ยมันดูเข้ากันเข้ากัน
คืออย่างตัวนี้ด้วยราคานี้เนี่ยผมว่าเป็นราคาที่ดีมาก
ครับ
เพราะเป็นนาฬิกา สิบแปด เค เนาะ rose gold เนาะแล้วยังราคาอยู่ประมาณ
อืม
ห้าแสน เนี่ยผมถือว่าเป็นราคาที่ดีแล้วก็แบรนด์ที่ค่อนข้างดี
ครับ แล้วก็เนี่ยพวกมี Master Chronometer วัดความเที่ยงตรงอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับแล้วก็ความหนา ไม่ได้หนามาก
ใช่ครับใช่ครับ
ผมว่าประมาณนี้ค่อนข้างจะโอเคมากนะครับสำหรับนาฬิกาที่เป็นเดรสคือถ้าเกิดนาฬิกาที่เป็นเดรสเนี่ยผมคิดว่าไม่ควรเกินประมาณสิบสองมิล
อืมอืม
ผมยังรับได้อยู่นะครับซึ่งอันนี้ผมว่าไม่เกินผมไม่รู้เท่าไหร่นะแต่ผมดูจากตาละไม่น่าเกินนะครับก็เดี๋ยวลอง
แล้วตัวนี้รับไม่ได้เหรอ
ถ้า ฮะอันอันนั้นถ้าเกิดพี่ซื้อให้ก็รับได้หมดแหละ
ซื้อให้
<laughs> นี่ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมแล้วพอเป็นนาฬิกาสายหนังปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดเราเลือกสายหนังที่มันไม่ได้แข็งมาก เราจะใส่แล้วมันจะแนบคอแบบนี้
คือ Omega จุดดีอย่างหนึ่งของเขาคือเรื่องสายเลยครับสายนี่จะใส่สบายแทบทุกรุ่นแล้วก็ไม่ไม่อ่อนจนเกินไป
อืม อืม อืม
คือบางยี่ห้อเนี่ยสายแข็งไปเลยก็มีใส่สักพักนึงมันจะอ่อนลง บางยี่ห้อก็คือสายอ่อนไปเลยใส่ใส่สบายมากแต่ปั๊บเดียวพังเพราะมันนุ่มเกินไป
อืม
นั้น Omega เนี่ยผมว่าสายเขาทำดี
ดีนะครับ แล้วผมชอบสายตัว สามแปดหกหนึ่ง Speedmaster ตัวใหม่ด้วย
อืม
ทั้งทั้งไนลอนแล้วก็ทั้งตัวที่เป็น steel ที่เป็นเหล็กเลยที่เป็นเอ่อเอ่อ
ใช่ใช่
bracelet เลยนะครับเพราะว่าผมว่ามันแนบข้อดีมาก
มันบางมันแนบมันเนี้ยบ
ใช่
มันสวย
แล้วมันเล็กลงกว่าอันเก่าอ่ะโหแบบผมว่ามันทำให้นาฬิกาไซส์มันสี่สิบกว่ามิลอ่ะใส่แล้วมันจะ
อืมใช่
feeling เหมือนประมาณสามสิบเก้า สี่สิบไม่เกินนั้นผมเลยบอกพี่เล็กว่าถ้าเกิดเป็นตัว Speedmaster เนี่ยผมยังโอเคอยู่กับไซส์สี่สิบสองเพราะว่าจริงๆแล้วมันจะไปหนาตรงตัว
อืม
crown guard
คือคุณต้องไปคุยกับเพื่อนผมคนหนึ่งที่เราทำ เอส เอส ซี ด้วยกันเนี่ย
ครับ
เขาจะคุยให้ฟังว่าทำไม Omega Speedmaster สี่สิบสอง มิลแล้วมันดูไม่ สี่สิบสอง
อ่าพี่ตุ้ยเหรอครับดรตุ้ยเหรอ
มันดูเหมือน สี่สิบ ไม่ใช่อะไม่ใช่
ใครครับผมต้องไปตามเพิ่มละ
คุณเควิน
อ่าทำไมครับ
เขาเขาบอกว่าการดีไซน์ตรงตรงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
ตรงลักมันใช่ไหม
ตรง lug มันเนี่ยเขามีการบิด
อ่าใช่
แล้วเป็นลายเส้นมันก็เลยทำให้ว่านาฬิกามันมัน ดูตามแนวของมันไปมันจะดูไม่ใหญ่
อืมผมเคยศึกษาเหมือนกันเพราะว่าก่อนที่ผมจะซื้อตอนนั้นนะผมก็แบบไปลองดูว่าเออมันจะใส่ได้จริงๆหรือเปล่าผมก็ไปดูพวกพวกตัวเนี้ยครับตัวสายมันปุ๊บเนี่ยมันจะหักลงมาได้เลยถ้าเกิดเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันจะแบบมีข้อที่มันแบบ กลางเข้ามานิดนึงแต่พอรุ่นแบบพอมันแนบลงมาปุ๊บเนี่ยแล้วข้อผมว่าข้อมันดูมันดูเล็กลงแล้วก็ทำให้มันพริ้วไปกับข้อมือได้ดีขึ้นนะครับก็ประมาณนั้นนะครับผมว่าคลิปนี้น่าจะประมาณนี้นะฮะพี่เล็กมีอะไรอยากเสริมเพิ่มเติมไหมครับมีตู้ไหนไหมครับ
ไม่มี
มีแต่ตู้เซฟแล้วนะครับตอนนี้ตู้เซฟถ้าเกิดจะไปดู <laughs> ก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ถ้าเกิดอยากให้ไปทำคลิปอะไรกับพี่เล็กอีกก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับเพราะว่ารอบที่แล้วผมไปทำอีกบูติกหนึ่งมาก็มีคนคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ทำ
ไปไหมไปไหมผมก็ไม่เคยดูเหมือนกันตู้เซฟที่นี่
Omega ก็เลยวันนี้ถือโอกาสมาทำกับพี่เล็ก
ถ้าแบบเพื่อนๆอยากจะดู Omega Museum ของผมก็
คอมเมนต์มานะครับ
ปรากฏ ทักครับ
คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับผม
เดี๋ยวก็จัดการให้
ครับผมโอเควันนี้ขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับขอบคุณคร
ครับขอบคุณมากครับครับสวัสัดีครับ
บพี่เล็กจะทำคลิปที่ SSC Timepiece เหมือนกันนะครับก็ไปดูกันได้นะครับ
ครับครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย